Barcelona. Here is one of the temples of world football.
Vamos ahí fuerte, vamos todos juntos para lo que sea. 1, 2 y 3, Barça.
Comienza el partido.
Final, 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 final. El Barça és campió de Lliga.
สวัสดีครับ สวัสดีชาว G-Shock by G-Zap ครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับ G-Shock by G-Zap Channel นะครับ Channel ที่ทำให้เพื่อนๆนั้นได้รู้จัก Casio G-Shock มากขึ้นครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่านะครับผมนำเอาเจ้าไอเทมพิเศษชิ้นนี้นะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ นี่เห็นกล่องไหมครับ ผมให้ดูธงชาติแวบๆก่อนฮะ นี่ครับใครเป็นแฟนคลับนะครับของทีมทีมนี้นะครับนี่ FC Barcelona นั่นเองครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับการ unboxing ก็รีวิวในคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับผมได้นำเอาไอเทม เจ๋งๆแบบนี้มา unboxing ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยครับ ไปชมกันครับ โอเคครับผมกลับมาชมกันครับกับ ไอเทมสุดพิเศษครับที่ผมต้องบอกว่าเป็น Limited Edition ที่น่าจับตามองมากๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าออกมาได้ไม่นานนี้นะครับ มีเข้ามาในประเทศไทยหรือบ้านเราเนี่ยนะครับ แค่ไม่กี่เรือนนะครับ รู้สึกว่าจะจองผ่านระบบออนไลน์นะครับ แล้วก็เต็มนะครับในวันแรก ๆเลย นะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าแฟนๆเขาอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนกันนะทีมทีมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแฟนคลับทีมไหน นะครับ ก็แฟนคลับทีมนั้นนะครับ หลายๆคนก็ชื่นชอบแตกต่างกันไปนะครับ นี่ฮะวันนี้ผมเอานะครับเจ้า Casio G-Shock นะครับ ที่ทำร่วม collaboration นะครับกับ FC Barcelona นะครับ โดยนะครับความร่วมมือกับซีรีส์สารคดีทางทีวีนะครับ Match Day Inside FC Barcelona ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเขาได้ทำร่วมกันนะครับ แล้วก็ผลิตเจ้าตัวนี้ออกมาเป็นการ collaboration ระหว่าง G-Shock กับ Match Day นะครับ FC Barcelona ตัวกล่องครับนี่แค่ตัวกล่องก็กินขาดแล้วเพื่อนๆฮะ สวยงามมากๆนะฮะนี่ครับธง FC Barcelona อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สีสันนี่บ่งบอกมากนะครับว่าเป็น สโมสรฟุตบอล FC Barcelona นะครับนี่ มาดูครับเปิดมาด้านในครับ เราก็จะเจอกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่มาดูชื่อรุ่นกันนิดนึงครับเพื่อนๆครับ base model พื้นฐานทำมาจาก GBD-H1000 นะครับใช้รุ่นใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยในตัว Match Day เนี่ยทำออกมาถึง2รุ่นนะครับผมให้ดูครับนี่ฮะขึ้นรูป เป็น 2 รุ่นนี้นะครับ GBD 100 แล้วก็ GBD H1000 นะครับทำออกมา 2 ดีไซน์ เดี๋ยว GBD 100 เพื่อนๆจะได้ดูรีวิวเช่นเดียวกันนะครับในเร็วนี้นะฮะ GBD H1000 BAR-4 นะครับนี่ ในไทยนี่ต้องบอกว่าผมนี่จองไม่ทันเลยนะ โควต้าเต็มเร็วมากๆนะครับ โควต้าเต็มเร็วมากๆในราคาเปิดตัวประมาณ 30,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับกดไม่ทันนะนี่ต้องไปกดมาจากญี่ปุ่นนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับมานะครับ มาเปิดดูเลยดีกว่านะครับนี่กล่องด้านในนะครับยังไม่วายนะครับทำออกมาเป็นดีไซน์นะครับ FC Barcelona นะครับนี่ Match Day นะครับ ผมขออนุญาตเอาพระเอกของเราออกมาก่อนนะครับนี่ ชำแหละกันเลยนะครับวันนี้ ใครที่เป็นแฟนคลับของทีมฟุตบอลนี้นะครับโอ้โหแล้วก็เป็นแฟนคลับของ G-Shock ด้วยเนี่ยต้องบอกว่าตื่นเต้นไปกับผมแน่ๆนะครับก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นไปกับผมแน่ๆชำแหละให้ดูกันก่อนเลยครับด้านในนะครับเราก็จะมีนะครับกล่องที่เป็นคู่มือใบรับประกันรวมถึงสายชาร์จนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่ชาร์จผ่านระบบไฟบ้านได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าสมาร์ทวอทช์เนาะ เป็นสมาร์ทวอทช์เป็นกึ่งสมาร์ทวอทช์แล้วแหละนะครับทำงานจากหลากหลายฟังก์ชันนะครับทำงานกับสมาร์ทโฟนได้นะครับใช้ออกกำลังกายได้สุดๆเลยตัวนี้นะครับคู่มือนะครับใบรับประกันต่างๆรวมถึง charging นะครับสายชาร์จอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็นี่พระเอกของเราครับผมขออนุญาตนะครับ เอาพระเอกของเราออกมาก่อนฮะนี่ขออนุญาตปิดกล่องตรงนี้ก่อนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆฮะ เรามาชมกันนิดนึงครับเพื่อนๆครับ กับเจ้า FC Barcelona x G-Shock ครับทำเนื่อง มาจาก Match Day นะครับนี่สารคดีที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของ FC Barcelona นะครับแล้วก็เขาไปทำ collaboration นะครับผมต้องบอกว่านานๆผมถึงจะเห็นการ collaboration ระหว่างทีมฟุตบอลกับ G-Shock นะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับน้อยมากๆโอกาสน้อยมากๆนะครับที่จะเห็นนะครับกับการ collaboration นะครับโดยเฉพาะทีมจากฝั่งต่างประเทศ นะครับผมแทบไม่เคยเจอเลยนะครับนี่เรือนนี้เนี่ยเป็นในรอบแบบนานมากๆที่ผมเห็นนะครับนี่ฮะมาดูดีไซน์กันนิดนึงครับเพื่อนๆครับ นี่แค่ผมจับแว็บแรกนะครับผมให้เพื่อนๆดูครับ ตัวสายตัวสีนะครับเขาออกแบบมาเป็นคอนเซปต์ของทีม FC Barcelona เลยเพราะอะไรครับตัวสายเนี่ยใช้โทนสีน้ำเงินนะครับแล้วก็โกเมนนะครับเพื่อแสดงออกนะครับถึงสีหลักนะครับถึงเสื้อของสโมสรทีมฟุตบอล FC Barcelona เห็นไหมครับนี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีโกเมนนะครับที่บ่งบอกถึงเสื้อสโมสรนะครับแล้วก็รวมถึงสีเหลืองนะครับที่เป็นเสื้อเยือนนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ฮะสีเหลืองนะครับตรง strap แล้วก็ตรงข้อนะครับที่บ่งบอกถึงเสื้อเยือน นะครับก็ใส่ใจ detail มากๆนะครับลวดลายที่สายนะครับตรงนี้ FC Barcelona เห็นไหมครับ FC Barcelona เขียนตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับ Match Day เห็นไหมครับ แล้วก็ตัว strap และสายตรงนี้นะครับเป็นเส้นสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่านะครับเป็นเส้นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกนะครับถึงธง นะของธงของแคว้นนะของแคว้นแคว้นหนึ่งนะครับซึ่ง strap ตัวนี้เนี่ยก็จะมีลวดลายนะครับที่เป็นธงของแคว้นคาตาลูเนียนะครับถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยนะครับแคว้นคาตาลูเนีย นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตาสโมสร FC Barcelona ผมขึ้นตาสโมสรให้ดูครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ตรงแถบนี้นะครับก็จะบ่งบอกถึง นะครับแคว้น คาตาลูเนีย นะครับ ฉะนั้นก็ใครที่คุ้นเคยกับธง FC Barcelona นะครับก็พอน่าจะพอนึกภาพออกนะครับนี่ฮะเพราะฉะนั้นทุกจุดที่เขาทำมาเนี่ยนะครับเป็นการเขาเรียกว่าใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สีทองนะครับบริเวณนี้ที่เป็นโลหะนะครับตรงนี้เป็นโลหะนะครับตรงนี้เป็นสีทองเลยวาวๆเลยเพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ชัดผมพยายามเอียงให้ดูเห็นไหมครับตรงโลหะวาวๆตรงนี้รวมถึงตรงนี้ที่เป็นสีทองนะครับก็จะบ่งบอกถึงถ้วยรางวัลหรือว่า ถ้วยรางวัลสีทองนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้ฮะของผู้ชนะแน่นอนว่าทีมนี้นี่ก็เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ทีมหนึ่งนะครับ สโมสร FC Barcelona อย่างที่เรารู้กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ทีมหนึ่งสโมสรที่ใหญ่สโมสรหนึ่งของประเทศสเปนเลยนะครับกับบาร์เซโลนาเพราะฉะนั้นใครไม่รู้จักเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับส่วนใครจะเป็น FC บ้างอันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครชอบนะครับ มาดูด้านหลังครับเพื่อนๆครับด้านหลังเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น GBD-H1000 เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงด้านหลังก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัด heart rate นะครับวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้นะครับตรงนี้สำหรับเสียบจุดชาร์จไฟนะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับก็เป็นโทนสีน้ำเงินนะครับสีเหลืองตัดกันผมว่าสีนี้ดีไซน์ออกมาตรงกับคอนเซ็ปต์มากๆด้านข้างนะครับตรงปุ่มกดตรงนี้เนี่ยนะครับนี่ดีไซน์ออกมาแตกต่างนะมีความคล้ายๆนะครับลวดลายของลูกฟุตบอลเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่คล้ายๆลวดลายของลูกฟุตบอลหรือรองเท้าอะไรประมาณนั้นเลย นะครับดีไซน์ออกมาได้สวยเลยทีเดียวเห็นไหมครับปุ่มกด นะครับก็ต้องบอกว่ามีการใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะครับตรงปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสีนะครับออกสีทอง เห็นไหมครับนี่สีทองแล้วก็โกเมนนะครับเพราะฉะนั้นก็คุมโทนมาแบบเขาเรียกว่าสีของ FC Barcelona เลยนะครับนี่ผมให้ดูนะครับเทียบกับธงเห็นไหมฮะ ตาสัญลักษณ์ของสโมสรเห็นไหมครับ นี่สัญลักษณ์ธงของแคว้นคาตาโกเนียนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับก็เป็นจุดสำคัญ นะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของสโมสร FC Barcelona ด้วยนะครับที่เราจะเห็นอยู่เห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ เห็นไหมครับสัญลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความใส่ใจในรายละเอียดในเรื่องของการเขาเรียกว่าทำดีไซน์ออกมามากๆครับ แหมสวยงามจริงๆผมขออนุญาตขึ้นข้อให้ดูนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นไงบ้างครับ ต้องบอกว่าสีสันเนี่ยนะครับมันไม่ได้ฉูดฉาดมากนะครับสีมันแบบบ่งบอกถึง คือทีมบาร์เซโลนาจริงๆอะเพื่อนๆ นะครับมันบ่งบอกถึงทีมบาร์เซโลนาจริงๆใส่แล้วดูออกเลยนะใส่แล้วดูออกเลยนะเห็นไหมครับนี่นะครับ ค่ำคืนนั่งเชียร์บอลนะครับมีนาฬิกาเรือนนี้อยู่เนี่ยหรือใครเป็น FC Barcelona นี่ต้องมีสักเรือนแล้วนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับหรือว่าเอาไว้โชว์ในตู้ซะหน่อยนะครับนานๆจะมี collaboration แบบนี้ต้องเรียกได้ว่าระดับตำนานเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะสวยไหมครับขนาดหน้าเรือนของเขาครับนี่เพื่อนๆครับ GBD-H1000 นะครับแล้วเลือกรุ่นที่เอามาทำเนี่ยเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าสำหรับสายฟิตหรือสายสปอร์ตโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า GBD-H1000 แล้วก็ GBD 100เนี่ยนะครับเป็นนาฬิกานะครับในซีรีส์ G Squad นะครับที่ G-Shock เองเนี่ยออกแบบมาสำหรับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะครับอย่างรุ่นนี้เนี่ย GBD-H1000 นี้ก็รองรับฟังก์ชันในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายทุกรูปแบบเลยสามารถโปรแกรมการวิ่งได้นะครับมี GPS ในตัวด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถเช็คระยะทางนะครับเช็ค pace การวิ่งได้หมดเลยดูนะครับสถิติย้อนหลังได้หมดเลยเราทำเวลาได้อะไรอย่างไรบ้างจัดตาราง training ได้เลยนะครับวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ด้วยนะครับเช็ค VO2 max ได้ด้วยนะครับตัวนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่วิ่งอย่างเดียวอยู่ในยิมก็สามารถใช้งานเจ้านี่ได้นะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันสำหรับคนออกกำลังกายเยอะมากตัวนี้เยอะมากๆนะครับนี่ฮะนี่ผมไม่ได้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะเนี่ยจะกดโหมดให้ดูคร่าวๆนะครับเห็นไหมครับอันนี้วัดอัตราการเต้นของหัวใจถ้าผมใส่ที่ข้อมือนะครับมันก็จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจของคนใช้งานขึ้นมานะครับนี่ฮะเวลาใส่เข้าไปขออนุญาตอาจจะต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเซ็นเซอร์มันจับนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับแป๊บเดียวขึ้นแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยประมาณ70กว่าครั้งต่อ นาทีเห็นไหมครับนี่อัตราการเต้นของหัวใจขึ้นแล้วครับผมกดเปิดก็สามารถวัดได้แล้วเห็นไหมครับนี่คือในเรื่องของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับนี่ฮะ workout นะครับสามารถดูในส่วนของ workout ได้นะครับเวลาเราเซตค่าเพื่อตั้งโปรแกรมการวิ่งนะครับตั้งเวลาเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเข็มทิศดิจิตอลนะครับสามารถวัดนะครับในส่วนของตัวเข็มทิศดิจิตอลได้ด้วยนะครับนี่ดูทิศได้ดูอะไรได้นะครับ Activity ต่างๆสามารถกลับมาดู record ได้หมดเลยเราวิ่งไป pace เท่าไหร่ระยะทางอย่างไรเวลาสถิติเป็นยังไงบ้าง นะครับนี่ Training Status เห็นไหมครับสามารถทำได้หมดเลยนะครับที่สำคัญที่สุดสามารถแจ้ง notification ได้นะครับ Mail Line Facebook นะครับ Calendar ต่างๆนะครับข้อความแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนเราได้เลยนะครับลิงก์มาที่ตัวหน้าจอตัวนาฬิกาเราได้เลยนะครับเวลาเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนี่เจ๋งมากๆครับ นี่เชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธนะครับเจ้านี่นะครับก็ต้องบอกว่าเจ๋งเลยทีเดียวนะครับเวลาเรากดปุ่มนะครับในเรื่องของการ training ต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างสะดวกกับคนที่ใช้งานนะครับด้านบนนะครับ นี่ฮะเวลากดดู display นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับอันนี้มันจะมี record ได้ดูได้ทุกวันเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะดู record การ training ของเราได้การวิ่งการอะไรต่างๆใช้พลังงานไปเท่าไหร่เพราะว่าตัวนี้นับ cal ได้ด้วย นะครับสถิติทุกอย่างสามารถดูได้ผ่านสมาร์ทโฟนหรือตัวนาฬิกาของเราได้เลยเห็นไหมครับ display เปลี่ยนได้ นะครับนี่ฮะ display เราจะให้ดูอัตราการเต้นของหัวใจไปพร้อมกับเวลาก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถดูได้หมดเลย นะครับนี่คือความเจ๋งของมันนะครับเปลี่ยนหน้าจอได้หลากหลายรูปแบบที่เราจะใช้งานนะครับสำหรับคนที่ใช้งานเองเห็นไหมครับนี่ถ้าคนที่ต้องการวิ่งนะครับสามารถกดคลิกนะครับคือพูดง่ายๆว่ากดตรงปุ่มนี้นะครับเพื่อที่จะทำการตั้งโปรแกรมการวิ่งได้เลยนะครับแบบรวดเร็วและที่สำคัญที่สุดมันจะซิงก์กับสัญญาณตัว GPS นะครับให้กับเราด้วยนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อที่เราเองเนี่ยนะครับจะได้สามารถเขาเรียกว่าวิ่งรวมถึงวัดระยะทางการวิ่งความเร็วเพจต่างๆสำหรับนักวิ่งน่าจะรู้ดีนะครับคนที่ใช้นาฬิกาวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะกดปุ๊บเนี่ยซิงค์สัญญาณ GPS ให้เราวิ่งไปเลยครับนะครับแล้วเราสามารถไปเช็คในมือถือได้เลยว่าระยะทางและแมปที่เราวิ่งเป็นยังไงบ้างนะครับนะ พอๆกับนาฬิกาที่ใส่ออกกำลังกายในยี่ห้อดังๆหลายๆรุ่นเลยครับแบบนั้นเลยครับเพื่อนๆฮะนี่ฮะ เห็นไหมกด stop นี่เรียบร้อยแล้วครับ start stop เห็นไหมฮะ นี่แล้วเราสามารถเขาเรียกว่าจะ save ไว้ก็ได้นะครับหรือว่าจะ delete ไปก็ได้นะครับนี่เห็นไหมฮะ เรียบร้อยครับนี่คือฟังก์ชันโดยรวมคร่าวๆนะครับที่ผมแชร์ให้ฟังเล่าให้ฟังนะครับเพราะจริงๆแล้วผมเคยพูดถึงฟังก์ชันเจ้าตัว GBD-H1000 ไว้แล้วนะครับไว้ในคลิปหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นไหมฮะนอกจากมันเป็นนาฬิกา collaboration ของทีมฟุตบอลเจ๋งๆอย่าง FC Barcelona แล้วนะครับมันยังเป็นเขาเรียกว่า Smart Watch ที่ฟังก์ชันในเรื่องของการออกกำลังกายเจ๋งมากๆเลยทีเดียวครับเพื่อนๆครับสนนราคาณปัจจุบันถ้าเป็นราคา resale ณตอนนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณยังไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณราคาเปิดตัวก็คือ 2-3 หมื่นบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองหามาใช้งานกันดูหามาเก็บกันได้นะครับฉะนั้นก็ลองไปตรวจสอบราคาณช่วงนี้ได้นะครับก็ ชอบแบบไหนลองแบบนั้นครับแต่ผมนะแนะนำเลยใครเป็น FC ของบาร์เซโลนานะครับต้องหามาไว้สักเรือนนะครับรุ่นนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ G-Shock by G-Zap ขอบคุณครับ